วิธีการที่เราอยากจะขายบ้านที่ดินหรือคอนโดนะคะ ง่ายๆเลยมีอยู่ 2 วิธีหลักๆที่เลือกใช้กันวิธีแรกคือ เจ้าของขายเองนะคะ คือตัวเจ้าของทรัพย์นะคะ เจ้าของบ้านเจ้าของที่ดิน เจ้าของคอนโด เป็นคนขายเอง ขายแบบไหนได้บ้างนะคะ ง่ายๆที่เราเห็นกันทั่วไปเลยก็คือการไปแปะป้ายหน้าบ้านนะคะ ไปขึ้นป้ายที่ที่ดินของเรา แล้วก็ใส่รายละเอียดนะคะ แล้วก็เบอร์โทรที่จะให้ติดต่อ หรือการขายผ่านทางช่องทางต่างๆ เดี๋ยวนี้มันมีพวกเพจนะคะ มีเว็บไซต์ที่ให้เราไปฝากขายได้นะคะ ก็จะเป็นพวก property ต่างๆ ที่เรารู้จักกันดีลองไป search หากันได้ หรือจะพาขายผ่านเพื่อนๆ คนรู้จักโพสต์ Facebook โพสต์ไทม์ไลน์เราสามารถทำได้โดยวิธีการง่ายๆแบบนี้นะคะแล้วถ้าเจ้าของขายเองเนี่ยสิ่งที่จะต้องรู้เลยก็คือเราจะต้องตั้งราคาขายนะคะ วิธีการตั้งราคาขายเดี๋ยวพอลล่าจะมาพูดใน EP ต่อไปนะคะ และสิ่งที่เราจะต้องรู้เลยก็คือค่าใช้จ่ายในการโอน ค่าใช้จ่ายในเรื่องภาษีนะคะ ค่าใช้จ่ายในเรื่องภาษีธุรกิจเฉพาะมีไหมนะคะ หรือว่ามีค่า ถ้าไม่มีภาษีธุรกิจเฉพาะก็จะเป็นค่าอากรสแตมป์หรือค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ ในกรมที่ดิน อันนี้เราต้องทราบด้วย เพราะว่าอันนั้นก็นะคะจะได้เอามาเป็นต้นทุน แล้วเวลาที่เราขายเราจะได้ตกลงกันระหว่างผู้ซื้อกับเราว่าใครจะออกค่าอะไรยังไงเท่าไหร่ อันนี้เป็นส่วนที่ถ้าเราขายเองนะคะ จะต้องทราบเลยสำคัญมากๆค่ะ ส่วนที่2ก็คือการขายผ่านตัวแทนอสังหา หรือเรียกง่ายๆว่าเอเจนต์หรือนายหน้าต่างๆนะคะ ก็จะมีเป็นบุคคลธรรมดาหรือผ่านในนามบริษัท เอเจนต์เขาจะมาช่วยอะไรเรา เอเจนต์เขาจะมาช่วยในเรื่องการทำการตลาด บางทีถ้าเราขายเองนะคะ อาจจะแค่แปะป้ายอยู่หน้าบ้าน ช่องทางการขายอาจจะช้าหน่อยนะคะ แล้วบางทีเราอาจจะไม่ได้มีเวลามานั่งรับโทรศัพท์ หรือบางทีลูกค้าอยากจะดูบ้านด่วนเลย แล้วเราต้องวิ่งมาเปิดเราไม่สะดวก แล้วก็ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลนะคะ บางทีการตัดสินใจจะซื้ออะไรเนี่ยมันใช้เวลาแป๊บเดียว แต่ถ้าเราขอนัดเขาอุ๊ยเดี๋ยวค่อยมาได้ไหมหรือเราไม่สะดวกรับในตอนนั้นเขาก็ไปดูหลังอื่นนะคะ มันทำให้เราพลาดโอกาสหลาย ๆ อย่าง ถ้าเป็นเอเจนต์เขาจะทำหน้าที่ตรงนี้แทนเรา เขาจะมาเปิดบ้านนะคะ นัดหมายกับลูกค้า แล้วเขาจะทำการตลาดให้เรานะคะ เขาจะถ่ายรูปในบ้านเรานะคะ ไปทำการตลาดตามช่องทางต่างๆถ้าเป็นในนามบริษัทเขาก็จะทำโฆษณานะคะ ในเว็บไซต์หรือยิง ad ในเพจใน Facebook หรือบางทีนะคะ ตัวแทนเอเจนต์หลาย ๆ ท่านเขาก็จะมีนายทุนมีลูกค้าอยู่ละนะคะ เขาแค่เอาบ้านไป match กับลูกค้าที่เขามีนะคะ มันก็ง่ายขึ้น ถามว่าจะขายได้เร็วขึ้นไหม มันก็มีโอกาส มีช่องทางนะคะ ในการใช้ตัวแทนมันก็จะง่าย ตัวแทนหรือนายหน้าเนี่ย เราก็ต้องเลือกที่เชื่อถือได้ไว้ใจได้นะคะ คือเห็นเห็นกันนั่นแหละ เอาง่าย ๆ เอาที่เราสบายใจ เขาจะช่วยเราในเรื่องการที่ถ้าลูกค้าจะยื่นกู้อ่ะเขาจะต้องมีแบบ deal bank ไว้ให้เรานะคะ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการกู้ได้แล้วก็ที่สำคัญเขาจะเช็คค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายนะคะ ให้เราได้แล้วเขาก็จะดำเนินการถ้ามีการซื้อขายกันนะคะเขาก็จะทำสัญญาให้เรานะคะดำเนินการไปจนถึงเสร็จในเรื่องการโอนที่กรมที่ดินนะคะ ไปจนถึงเรื่องเปลี่ยนมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟนะคะ มันก็จะประหยัดเวลานะคะของเราไปได้เยอะและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็ทำให้เราได้มีโอกาสที่จะขายได้มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วบางทีเนื่องด้วยบางทีเราไม่ได้มีเวลารับโทรศัพท์นะคะ ถ้าเขารับโทรศัพท์หรือเขาจัดการตรงนี้แทนเรานะคะ มันจะช่วยอำนวยความสะดวกให้เรามากๆเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เจ้าของเป็นคนพิจารณา